เดี๋ยว สวัสดีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเอาแว่นปั๊มสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา สวัสดี คืนวันอาทิตย์นะคะ มาเด้อจ้ามาโสกันเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าที่เขามามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้แม่ให้แม่ค่ะออนไลน์ผู้นี้นี่เด้อ เอาบักกะตูนมากัน สวัสดีค่ะสวยแซ่บจุงสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าออนไลน์คนนี้ด้วยนะคะ มาเลยมาเลย นี่เลยมาพร้อมกับผู้สนับสนุนดักหลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะน้ำยาบ้วนปากแบมบูเมาส์วอชนะคะ นี่และยาสีฟันไฮเดนนะคะช่วยดับกลิ่นปากคราบบุหรี่ชากาแฟหินปูนกลิ่นปากได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสุดยอดนวัตกรรมจากเยื่อไผ่นำเข้าจากประเทศไต้หวันเราเป็นเจ้าเดียวนะคะจัดจำหน่ายนะคะมีขนาดเดียว สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ มา เหม็น ไม่มีหินปูนไม่มีกลิ่นปากไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะก็ไปอยู่ใน <coughs> ส่วนบำรุงนะคะดูแลเหงือกและฟันยืดอายุการใช้งานของเหงือกและฟันให้อยู่กับเราไปนานๆมาเข้ามาสามร้อยท่านแล้วเดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตจิบน้ำแป๊บ พูดมาคอแห้งมา เดี๋ยวเราจะมาทักทายกันเลยนะคะ ขออนุญาตดูเมนแรกกันก่อนนะคะ เหมือนไฟมันส่องแล้วมันไม่เห็นนะคะขออนุญาต เมนแรกกันเลยนะคะคุณปันนะว้าวว้าวสวัสดีค่ะพี่วิรชัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซีฮาแม่เฟรนคนไร้รังสวัสดีจ้า สวยแซ่บจูงชิมหรือยังนะคะคุณดีชาร์ตมาและแวบแวบวับวับมาแล้วจ้า ใส่เสือไปตะขาของแถบฝนอุ้ยไอ้แจกมันเป็นค่อยจะเป็นหวัดหรอบ่อ้ายพานไปหาหมอในเด้อ สวัสดีครับครูฝนสวยตลอดที่สุดในโลกเลยคุณนิพนธ์บอกขอบพระคุณค่ะคุณต๋องโตโยต้าสวัสดีจ้า อ้ายตาเนาะ คุณ มันเป็นจังไดบริษัท คุณอาจหนุ่มกระสินคนขี้เหงาสวัสดีครับครูฝนคนสวยประจำใจสวัสดีจ้า คุณเอกพันธ์มีสุขสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณตองสวัสดีครับสวัสดีนาฮักแท้คุณพรบอกขอบพระคุณหลายๆพี่ชายยสิทธิ์อ่ะฮะ คุณเอกพันธ์ให้กุหลาบขอบพระคุณคุณบอมสวยจูงขอบคุณค่ะคุณทอมแอน สวัสดีครับสวัสดีจ้าขาเนียนจริงๆครับครูจริงเปล่าอยากรูปเลยสิ คุณพลสวยจังครูสวัสดีจ้าคุณบัวไม่เจอกันหลายวันคิดถึงเลยครับขอบพระคุณค่ะคุณบัว คุณไพโรจน์เซ็กซี่จุงขอบคุณค่ะคุณพี่จ้าสวัสดีครับครูฝนสวัสดีจ้าคุณวัชระสวัสดีครับครูฝนเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เช่นกันค่ะคุณธีรวัตร love love คุณติ๊กติ๊กสวัสดีค่ะคุณโกโค มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าพี่สงบสวัสดีครับครูสวัสดีค่ะพี่ธเนศสวัสดีครับครูฝนคนงามสวัสดีค่ะคุณติ๊กสวัสดีครับครูเหงาไหมไม่จ้า ใส่แว่นตา ใส่ใส่แต่กางเกงใน บ่เย็นบ่ฝน โอ้ยกรุงเทพเด้ออ้ายฮ้อนเด้อบ่เย็นน้ำเขาดอก เย็นอยู่มือสองมือเมีย เป็นกำลังใจให้ครับคุณวิทูลขอบพระคุณค่ะพี่ประเสริฐสวัสดีครับครูฝนสวัสดีจ้าคุณพานุ ครูหน้าจึงหน้าลายคุณวรุสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณธเนศขอบคุณค่ะคุณอ่าสม คุณสม มัชชัยไหมสมมักชัยสุดยอดครับสุดยอดจ้าหมอนออกจ้างเอาออกสิ ลองจ้างดูลองอุดหนุนชุดใหญ่พันห้าดูเดี๋ยวเอาออก คุณวรวุฒิครูครับดูหน่อยดูอย่างนอหอยสวยอืมตายตาถึง คุณยุทธนาสวัสดีครับสวัสดีค่ะ คุณอมรศักดิ์สวัสดีครับครูสวัสดีค่ะคุณ ใช่ไหมไม่เห็นหน้าทั้งวันคิดถึงจังคนสวยขอบคุณค่ะคุณบอมครูน่ารักขอบคุณค่ะปอปาน่ารักน่าชังขอบคุณค่ะคุณก๊อฟน่ารักครับ ไม่หนาวเหรอครูไม่หนาวจ้า เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เทพมง โอ้ยาวมากเลยสวยครับ สวยนะครูขอบพระคุณจ้าเทพ มงคลทะ ราดลณ ทะลีทะ ราดลณทาทรอ่าจะอ่านให้ได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่สำหรับการกดแชร์สวยนะครูขอบคุณค่ะคุณเล่พี่เลสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณประจวบสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณจะตามสบายเลยดีครับกาแฟโบราณคุณพานุชัยสวัสดีครับครูสวัสดีจ้า พี่แจ๊คหมอบอก บอไปไปหาคู่ฝนเฮ้ยแห่ดอกทันใดเรียกว่าวอ่ะนะนะคะ ต่อค่ะต่อ <coughs> สวัสดีครับครูฝนสวัสดีค่ะ คุณขวัญเทเท่รายงานตัวสวัสดีจ้าล็อกเวียนสวัสดีมีความสุขครับครูคนงามทั้งตัวขอบพระคุณค่ะคุณธเนศน่ารักจุงขอบพระคุณค่ะ คุณไกรสอนดูครูฝนเสียสุขภาพน้ำแตกตลอดจริงเปล่า คุณตรีวุฒิสวัสดีครับสวัสดสบายดีจ้าสบายดีจ้าคุณแป๊บซี่สีชมพูอาม่าหอนคือสีเดียว อันคือสีเดียวว่าฟันดีละบาดนี่ฟันดีละตี ใส่ จริงในบอใส่ยูเห็นครูหาย ง่วงเลยครับขอบคุณค่ะ คุณล้อเกวียนให้เราสะครผู้งามแทนนะครูขอบคุณหลายๆผมก็เป็นได้แค่ที่เขาพักใจน่ารักมากๆครูขอบพระคุณค่ะเต้นให้รู้หน่อยครูเดี๋ยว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  ว่าสิ ว่าสิเต้นจักรอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสิเต้นก่อนสวัสดีครับครูฝนคนงามสวัสดีจ้า คุณแกงสวัสดีครับครูคนสวยขอบคุณค่ะคุณแป๊บซี่เหนื่อยเหนื่อยงานหลายอ่ะพักพรเดอร์น่ารักมากขอบพระคุณค่ะพี่บัว เป็นหยังเอาดากให้เบิง ไอ้จังหวะสกิดเมียขาของก่อนฝนเอาขาเลยไอ้เอาให้สาแค่ใจเจ้าเจ้าสิเอาจักดอกจัดไป สุขขี้มันเสมอมันคือเก่าเด้ออายตื่นเช้ามาเห็นหน้ากะว่ายังเด้อถ้าเจ้ามักมวนนะ เอาดีอายแข็งแรงแข็งแรงเป็นยาสมาน เป็นยาสมานประจำบ้านตัวพี่สุรศักดิ์สวัสดี พี่สมบูรณ์สวัสดีครับครูคนสวยสวัสดีค่ะคุณเสริมศักดิ์ดีครับครูวันนี้ไม่เต้นล่ะเดี๋ยวเต้นให้ดูเห็นครับ เอาหมอนออกอะจ้างติล่ะ เด็กเซเพสวัสดีครับ คุณประสิทธิ์สวัสดีครับคุณสวยสวัสดีค่ะคุณบอยสองแควสวัสดีจ้า คุณหันทร สวัสดีครับครู ยิ้มน่ารักจุงขอบคุณค่ะ คุณตูนคนเดิมสวัสดีค่ะการบอกลาที่แสนจะเจ็บปวด อ้ายมาแล้ว เอฟ ซี ของเราการบอกลาที่แสนจะเจ็บปวดสวัสดีครับสวัสดีจ้า คุณ เอส เอ็ม ซี เกมมันติดตามครูขอบพระคุณจ้าพี่วิชัยสวัสดีป้าฝนสวัสดีจ้าคุณก๊อฟน่ารัก มากไปสวัสดีค่ะคุณสุรัตน์สวัสดีครับร้องเรียนอากาศเริ่มร้อนใช่ใช่มันเริ่มร้อนแล้ว โอ้ยมาแล้วหนูกุ้ง คิดถึงครูฝนจุงหนูกุ้งหายไปไหนมา ไม่เคยเห็นเลย คิดถึงนะสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณกุ้ง อาจารย์สุวัสดิ์สวัสดีอาจารย์สุวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปีชาน่ารักจุง คุณอิตายุทธสวัสดีครับคุณบอลนายน่ารักจุง เต้นให้ดูหน่อยแป๊บหนึ่งรักครูขอบพระคุณค่ะกางเกงในสวยว้ายจะเป็นตาดี ขายใกล้หมดยังครับครู ขายทุกวันค่ะส่งมาสั่งมาเรื่อยๆอุดหนุนได้ค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะวิธีอุดหนุนฝนนะคะก็คือเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ฝนหน่อยเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำบายดีครูสำบายดีทางฟังสปปลาวเด้อจ้าเพิ่งเข้าดูครั้งแรกขอบพระคุณมากค่ะพี่ ปากน่ากัดจุงมากันแล้วควันข้าวมาแล้วห้องก็เลิกงานตีคุณบอลนายสวัสดีครับติดตามนะครูฝนทั้งทวิตทั้งทวิตเตอร์ขอบพระคุณมากจ้ะ คุณวิ วิทวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีจ้าชุดสวยจุงขอบคุณค่ะ นอกจากยาสีฟันกับบ้วนปากมีอะไรขายอีก อ่ามี เซรั่มซูเปอร์เซรั่มนะคะฟื้นฟู หน้านะคะ reboot หน้า ในชั่วข้ามคืนนะคะก็คือใช้ไปหลอดหนึ่งตื่นเช้ามารู้สึกว่าหน้าฉ่ำวาวเหมือนเรา restart คอมพิวเตอร์อ่ะเออเหมือนโทรศัพท์เรารวนเรา restart เราก็ต้อง restart ให้ใบหน้าเราด้วยอ่ะแล้วก็มีโฟมล้างหน้านะคะรักษาสิวนะคะ สมานแผลนะคะแล้วก็ ดูแลแผลเป็นที่เกิดจากสิวให้จางหายไม่มีรอยด่างดำแล้วก็มีครีมบำรุงหน้ามาร์กหน้าและก็โทนเนอร์ ส่วนผสมจากมาร์คเวิร์กนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีเลยนะคะซึ่ง เป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากยังไงแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูแลผิวแล้วก็มีครีมกันแดดของเรานะคะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะมีมาร์คเวิร์ดอยู่ในตัวด้วยและที่สำคัญครีมกันแดดของเรารักษาสิวได้ด้วย นะคะฝนชอบสิ่งมหัศจรรย์ตัวนี้แหละและก็มี Deep Cleansing Oil นะคะอ่า มันมันเป็นเขาเรียกแบบไหนอะน้ำนมสำหรับล้างหน้าล้างหน้า step ที่หนึ่ง step ที่สองบำรุงไปในตัวนะคะวิธีสังเกตง่ายๆถ้าใครล้างหน้าแล้วรู้สึกหน้าตึงแนะนำให้เปลี่ยนวิธีล้างหน้าเลยนะคะมันจะทำให้หน้าคุณหยาบกระด้างตื่นขึ้นมาหน้าหน้าไม่ฉ่ำวาวนะคะและดูไม่ไม่ออร่านะคะตัวนี้เรามีซุปเปอร์เซรั่มทำให้หน้าออร่าภายในข้ามคืนนะจ๊ะ มาต่อกัน พี่ไพฑูรย์สวัสดีค่ะคืนนี้จัดครับเดี๋ยวเต้นให้ดูคุณพิชารักครูฝนครับคุณสราวุธขอบคุณค่ะ คุณบอมน้ำเดินโดยครูเดินไปใช่ สวัสดีครับครูคุณอาทิตย์ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันสวัสดีครับครูสวยตลอดขอบพระคุณ Say hi my friend where you come from? I from Thailand คุณปรีดี อ้อยคักนะย่ายไงดีครับขอบคุณค่ะคุณศักดิ์ขอบคุณค่ะวันนี้เหนื่อยไหมไม่ค่ะ อืมพี่ไทยบูลงามแท้ขอบคุณค่ะโอ้ยบ่ต้องเกรงใจคู่มักนางทาใดกันนางเลยหืมคักไทดอก มาแล้วพี่ฟลุกสวัสดีจ้า ฝนสวัสดีจ้า เอส เอ็ม อยากได้ซีเด้ไว้ สั่งว่า จะคือบอกว่าอยากซื้อของน้ำเด้ โอ้ยเอาเอาเอาที่สบายใจเด้อ ฮับลูกสู่เลยอย่างนอบัด ขอดูหน่อยครับดูอย่างนอสวัสดีครับคุณครูคุณพันพันสวัสดีจ้าสวยครับครูขอบพระคุณค่ะไม่เป็นไรเลยครับขอบพระคุณค่ะ เอฟ ซี จากทวิตเตอร์ขอบพระคุณจ้า ว้ายอยากเรียกอย่างละคุณสิทธิศักดิ์ เอฟ ซี นะคะ แจกยาอายุวัฒนติครูบอนะคะสนใจตัวไหนนะคะซูอ่าแล้วก็มีสบู่ระเบิดขี้ไข่ด้วยขี้ไข่ตรงคอขานงขาหนีบจักกลงจักกะแลนะคะ อืมอย่าให้มันบดบังความหล่อเรานะคะอืมหล่อเรานี่ไม่จำเป็นจะต้องแบบ คือหน้ามีออร่าแค่นี้ก็ดึงดูดสาวๆดึงดูดเสน่ห์เกี่ยวกับในเรื่องการงานได้แล้วนะคะหน้ามีออร่าฉ่ำวาวใครๆก็อยากคุยด้วย แล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับง่ายๆยิ้มอยู่ตลอดเวลาและก็ยิ้มทุกสถานการณ์นะคะสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะแต่ก็ต้องบำรุงนะเห็นแบบนี้ก็บำรุงเยอะเหมือนกันนะอ่ะ สบายดีบอคู่ฝนสบายดีจ้าคุณ อีตายุทธ สวัสดีน่ารักตลอดครับคุณสรยูดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมเลยไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยครูว้ายเป็นยัง เอ่อ คุณสันติสวัสดีค่ะจะเต้นหน่อยเดี๋ยวเต้นให้ดูเดี๋ยวเต้นให้ดู คนไหนที่ฝนคอมเมนต์อ่านไม่ทันก็ทักมาอีกนะ ทักมาอีกฝนจะได้อ่าน ลาน้อยน่ารักแท้ครับขอบคุณค่ะ คุณนายสุภชัยน่ารักจุงขอบคุณค่ะ คนไหนที่ฝนอ่านไม่ทันทักมาอีกเด้อ ขายของอยู่แถวไหนอยู่หน้าแฟนเพจ Facebook จ้าหน้าแฟนเพจคลับครูฝนช็อปครูฝนนะจ๊ะเข้ามาสั่งซื้อได้เลย นะคะตัวไหนที่เป็นรูปครูฝนคลิปครูฝนนะคะเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะเราคือร้านเดียวกันพี่มาวินสวัสดีจ้าคุณส อยากดูนานๆเดี๋ยวจะเต้นให้ดูน่ารักจังเนื้อครูฝนขอบพระคุณค่ะ เพลงประจำเราเลยเราต้องมากับเพลงนี้นะทุกคนหน้าสดยังงามแถมยังเซ็กซี่อีกพี่วิทย์บอกขอบพระคุณค่ะบองตรงหน้าสดจ้ะ ก็คือใช้ครีมบำรุงหน้าแค่นั้นแหละจบ นัดรับหน้าห้องครูได้ไหมมาค่ะมาค่ะดีจะได้ไม่ต้องไปส่งมารับหน้าห้องเลย มาเลยมาเลยยินดียินดีไม้ถึงนะ